ภาพวาดโมนาลิซาถือได้ว่าเป็นหนึ่งในภาพวาดของโลกนะฮะที่มีมูลค่าสูงสุดโดยราคาของ Painting Insurance Valuation หรือว่ามูลค่าทางการประกันภาพวาดเนี่ยนะครับสูงติดอันดับ Guinness World Record เลยนะฮะ Guinness Book เลยทีเดียวแล้วครับในปี 1962 มูลค่านั้นก็คือ 100 ล้านเหรียญสหรัฐโดยประมาณ ถ้าแปลงส่วนนั้นเนี่ยให้กลายเป็นเงินในยุคปัจจุบัน ราคาก็จะอยู่ที่ 1,000 ล้านเหรียญสหรัฐในยุคปัจจุบันเลยทีเดียว คำถามที่สำคัญไม่ใช่เรื่องของราคา แต่คำถามที่สำคัญนะฮะก็คือว่าทำไมภาพวาดโมนาลิซาเนี่ยจึงเป็นภาพวาดที่โด่งดังไปทั่วโลก เป็นภาพวาดที่มีมูลค่าที่สูงมากๆของโลก เหตุผลนั้นมีนานับประการ แต่อธิบายให้ฟังก่อนว่าภาพวาดโมนาลิซาเนี่ยวาดโดยศิลปินชาวอิตาเลียนที่มีชื่อว่าลีโอนาร์โด ดาวินชีซึ่งเขียนมาหลายร้อยปีแล้วเนี่ยนะฮะเหตุผลตามหลักการทางเหตุผลเนี่ยก็คือภาพวาดโมนาลิซาเนี่ยเป็นภาพวาดที่มีความสมบูรณ์ในแง่ของกายวิภาค หรือว่าโครงสร้างของมนุษย์ แล้วก็เป็นการสะท้อนให้เห็นถึงความสามารถของดาวินชีในการเข้าใจถึงธรรมชาติของโครงสร้างของโลก ซึ่งภาพวาดโมนาลิซาเนี่ยตั้งแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ลูฟร์ในประเทศฝรั่งเศส ซึ่งแน่นอนว่าเมื่อหลายร้อยปีที่ผ่านมาแล้วเนี่ยนะฮะภาพวาดโมนาลิซานั้นถือได้ว่าเป็นภาพวาดที่มีความสุดยอดมากนะฮะเพราะเทคนิคเป็นเทคนิคใหม่ๆเนี่ยแต่ถ้าว่ากันตามตรงแล้วเนี่ยภาพวาดโมนาลิซาถ้าเทียบกับเทคนิคหรือว่าคอมพิวเตอร์ในยุคปัจจุบันเนี่ยความสมบูรณ์เนี่ยสู้วันนี้ไม่ได้แน่นอน แต่ทำไมภาพวาดโมนาลิซาจึงยังมีคุณค่าอย่างมหาศาล นี่คือสิ่งหนึ่งที่เราต้องมาคิด ถ้าเรานึกย้อนมาเป็นปรัชญาของภาพวาดโมนาลิซาเราสังเกตดูว่ามันเป็นภาพเดียวในโลก และในยุคนั้นสมัยนั้นเนี่ยถือว่ามีความแตกต่าง อันนี้ต้องชื่นชมดาวินชี เพราะว่าในยุคนั้นสมัยนั้นสไตล์การวาดภาพในศตวรรษที่ 16 เนี่ยเป็นสไตล์ที่วาดไม่ได้เป็นคนครับ คือเป็นการวาดในลักษณะของมีความเป็นศิลปินสูง แต่ว่าดาวินชีนั้นได้พลิกวิธีการเป็นการวาดภาพแบบโครงสร้างในลักษณะที่ชื่นชมตามธรรมชาติ เป็น natural realism คือให้ความสำคัญกับความเป็นธรรมชาติ ซึ่งแน่นอนว่าฉีกกฎทุกกฎนะครับในยุคนั้นสมัยนั้น ถ้าไม่มีความกล้าพอไม่สามารถทำแบบนี้ได้ นี่คือจุดหนึ่งที่มีความสำคัญ ผมอยากจะบอกว่าไม่ว่าใครก็ตามเนี่ยนะให้เชื่อมั่นในความเป็นตัวเรา เราอาจจะไม่ได้เป็นไปตามกระแส บางคนบอกตามกระแสนั้นเป็นเรื่องที่ดี แต่ผมบอกว่าเป็นตัวเองนั่นแหละดีที่สุดแล้ว ถ้าเราเป็นตัวของตัวเองอยู่ถูกที่ถูกจังหวะถูกเวลา แน่นอนว่าเราจะประสบความสำเร็จ เหมือนกับดาวินชี ถ้าดาวินชีตามกระแส เขาแห่ไปทางไหนก็ตาม เขาแห่ไปทางนี้ก็ตาม สุดท้ายจะไม่มีชื่อเสียงของดาวินชีในทุกวันนี้ ภาพวาดโมนาลิซาจะไม่ได้มีมูลค่ามากถึงขนาดนี้ เป็นตัวของตัวเรา แต่ให้รู้จักว่าจะวางตัวเรานั้นอยู่ในจุดให้ถูกที่ถูกเวลาได้อย่างไร ดังนั้นเราจะต้องมีความศรัทธาในตัวเอง เปรียบเสมือนภาพวาดโมนาลิซาที่ไม่ได้ทำตามกระแส แต่สุดท้าย ความยั่งยืนจะเกิดขึ้น เพราะเราเชื่อมั่นและต้องมีความศรัทธาในตัวเอง ถ้าเราศรัทธาในตัวเอง เราเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เราทำถูกต้องทำไปเลย ถ้ามันดีต่อตัวเราดีต่อสังคมทำไปเลย ถ้ามันไม่เดือดร้อนใครทำไปเลย แล้วสุดท้ายคุณค่าที่เราสร้างเนี่ยมันจะมีคุณค่าอย่างมากมายมหาศาลต่อ inspiration ต่อแรงบันดาลใจให้กับใครหลายคน และนี่คือปรัชญาที่เราได้จากภาพวาดโมนาลิซาโดยลีโอนาร์โด ดาวินชีนั่นเองครับ